มา กินข้าวเผื่อจะดีขึ้น
ปีแล้วกดด้วย
อะไร
มัน
อ๋อเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
มันไม่หมุน ถอดออกมาข้างล่าง ได้อยู่ข้างล่างนะ
ได้ ได้อยู่ข้างล่าง เอาได้ออกนะ
เอาเลย แรกมันต้อง มันเห็น อ้าว สุดยอด
เวลาเปิดพี่อย่ากดอย่าเพิ่งกด ให้สุดก่อนไม่กด โอเคกดได้
สุดคืออะไร
คือมันให้มันดังสุดอะ
อ๋อ
เขาจะ มอเตอร์มันไม่ค้าง
ว่าเอ๊ะเมื่อกี้แรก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 มันก็นั่น
โอเค ได้ได้
อ่า
ได้ไหม จะจะไม่ได้ยินเลยได้ไหม ได้ไหมเอ้ย
ทุกปีมีของแท้ใช่ไหม
ไม่แฉอันนี้เกียม ได้ไหมจ๋า ได้ไหมได้ไหม จ๋าจ้า จ๋าจ้า แม่ ยังไม่จ๋า ยังไม่จ๋าจ้าเลย ดูทำหน้า ใส่ที่ใส่สวย เออมาเดี๋ยวยายถ่ายรูปหน่อย เอออ่ะเอาออกทำไมจะถ่ายรูปกันหน่อย
อืม
เออ มามามา ถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวพี่
เออแน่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  จะถอดจี้อย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดถ่ายรูปก่อน ตาใส่ให้เลย
สาว
แล้วแล้วที่มาถ่ายรูป ใส่แว่นก่อน
สาวสวยแล้ว
อืมยังไม่ทันเลย เดี๋ยวก็หัก ใส่ก่อนใส่ก่อน นี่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  เอาโดนแจก ใส่ดิ ใส่เร็วๆนี่นี่ อืม ใส่ด้วยใส่ ไหนล่ะ ใส่สิ ใส่ชุดนี่นี่ใส่แบบแบบยายนี่มันนี่ เอ๊ใส่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันอาใส่ที่เดี๋ยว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  เอาเหมือนกันเลยอาใส่ที่ ใส่ดิ
พอมันจะสุกแล้วพี่ก็เลยงง
ฮะ
เอ่อ นางความยาวนี่คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ทำยาวอยู่ลงอย่างนี้
ตามนี้เหรอ
ใช่อย่าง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 ริมหน้าที่อารมณ์ไหนดู ไหนดูที่เดี๋ยวลองลอง
อ๋ออ๋อนึกออกแล้ว
นึกออกแล้วใช่ไหม
นึกออกแล้วว่าพี่เวลาพี่เย็บพี่เอาเย็บทางนี้ก่อน
อ่า
อ๋อนึกออก พอมันสั้นลงมาลืม
อาใส่
ว่ามันก็ยาวสั้นอยู่ตรงไหน
เร็ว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 ใส่ใส่ที่ ใส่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 เร็ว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 โอ้ อืม
เที่ยงแล้วทำไมแม่ไม่กินข้าว
ยังยัง
มีแต่คนห่วง
ไม่เอานี่ไงใครเนี่ย ใครวะ ใครวะใครเป็นใส่แว่นวะ <laughs> เงี้ยดูกันเงี้ยเอามามาใส่มาใส่มา เดี๋ยวยายถ่ายให้ดู ยายถ่ายให้ดู โอเคหนูก็ใส่เองสิ ใส่ อืม ยังไม่ทันแกะแล้วออกเลย เราจะเห็นไหมเนี่ย
ตื่นมาก็อารมณ์ดี
อืมตื่นมาแล้วก็อย่างนี้แหละอารมณ์ดี เดี๋ยวไม่ยากเดี๋ยว